สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษนะครับในเดือนสิงหาคม ทุกวันในเดือนนี้ได้ทั้งเดือนเลยครับวันที่31เป็นวันสุดท้ายเลยเวลาอีกแค่4วันเท่านั้นรีบแอดไลน์ ID มาถามค่าครูเลยครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะของโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับ ได้ทุกคนสำหรับคนที่แอดไลน์ ID มาถามค่าครูกันครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 3 1 ปีมี4ไตรมาสไตรมาสสุดท้ายคือไตรมาสที่ 4 คือเดือนหน้านะครับเป็นเดือนแรกเนาะยังไงก็เร็วมากๆถือว่าเป็นเดือน เขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วกันนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะครับใครอยากทำอะไรรีบทำแต่ก็ต้องรอจังหวะโอกาสที่ดีด้วยนะครับแต่อย่ารอมากเกินไปเพราะ วันเวลาก็ไม่เคยรอใครเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพยายาม แต่คนเมษแต่เป็นคนไวเกินไปก็คิดก่อนนิดนึงนะครับจุกคิดนิดนึงอย่ารีบจนเกินไปเพราะการรีบร้อนมันทำให้ตัดสินใจด่วนได้สุดท้ายมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะครับไม่ได้แปลว่าไม่สำเร็จทุกอย่างหรอกบางอย่างก็สำเร็จได้ถ้าคุณคาดการณ์ได้ถูกแต่ถ้าคุณคาดการณ์ผิดมันก็ล้มเหลวแน่นอนนะครับมันจะยิ่งเพิ่มปัจจัยความล้มเหลวให้มากขึ้นนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด6ครั้งมันเยอะเกินไปผมขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP EP นี้เป็น EP ที่2ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้ว3ดวงย้อนกลับไปฟังได้ส่วน EP นี้เหลืออีก3ดวงเนาะ เราจำเป็นต้องดูการพยากรณ์รายเดือน ในดาวย้ายเนี่ยเพราะมันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราบ้างมากระทบกับตัวเราได้ทั้งมีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วก็จะให้วิธีการแก้แล้วก็อาจจะต้องเสริมบางจุดก็จะเสริมให้นะครับยังไงก็ติดตามกันได้ในทุกๆเดือนเลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาเมษทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดวงแรกครับเป็นดาวประจำตัว เริ่มกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนขณะนี้โคจรอยู่ในเดือนอย่างนี้ครับ EP ที่แล้วคือเดือนกันยายนนี่แหละเขาออกจากเรือนอริราศีกันเข้าสู่เรือนปัตตนินะครับคือราศีตุลเล็งลักเล็งราศีเกิดนะครับอังคารเมื่ออยู่ในตำแหน่งตุลเนี่ยจะเป็นประคำว่าเป็นประหมายถึงอังคารเนี่ยอ่อนกำลังอ่อนกำลังในที่นี้หมายความว่าอ่อน คือแพ้ คำว่าแพ้ไม่ได้หมายถึงสงครามรบกันแล้วแพ้แต่แพ้เนี่ยหมายถึงการแพ้ใจครับหมายถึงเขาเรียกอะไรเหมือนกับ ยอมแพ้แพ้ใจนะครับคือการที่ อังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตร เป็นดาวคู่มิตรดังนั้นจึงหมายความว่า เขาชอบพอกันอะหมายถึงดวงดาวนะดวงดาวเขาชอบพอกันเขารักใคร่กันดีเขาก็เลยกลายเป็นว่าอังคารไปอยู่เรือนศุกร์ศุกร์เป็นเรือนอังคารก็เลยกลายเป็นว่าขุนพลแพ้สาวงามอันเนี้ยในกรณีเนี้ยเขาเรียกว่าขุนพลแพ้สาวงามอังคารคือเทพแห่งสงครามความแข็งกระด้างของดาวอังคารเนี่ยครับ มักจะชอบคนที่อ่อนหวานอ่อนไหวง่ายก็คือดาวศุกร์นะครับก็เลยกลายเป็นขุนพลแพ้สาวงามเพราะไปอ่อนกำลังในเรือนสาวงามเห็นหรือยังเนี่ยสาวงามร่วมเมืองนะครับ ก็ระมัดระวังเอาไว้ด้วยเป็นดาบสองคมด้านดีคือความรักแต่ด้านเสียคือเรื่องอื่นอย่างเช่นไปรบกับใครเนี่ยแพ้หมดนะครับเพราะว่าคุณไปอ่อนกำลังในเรือนศัตรูศัตรูจะมาตอนนี้ ดวงสุดท้ายคือดาวพุธเข้ามาเขาเรียกว่าดาวปัตตนิคือปัตตนิจะกลายเป็นศัตรูเรานะครับในตอนที่ดาวพุธย้ายเข้ามาแต่ตอนแรกยังไม่ใช่นะครับตอนแรกเป็นคู่มิตรอยู่ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยด้านดีคือความรักความรักหมายความว่าอะไรดาวประจำตัวไปอ่อนกำลังในเรือนคู่จึงหมายถึงว่า คือคนอังคารน่ะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันอังคารราศีเมษราศีพิจิกนะครับลัคนาเมษลัคนาพิจิกเนี่ย จะเป็นพวกประเภทดาวอังคารคือหมายถึงคุณเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่ขยันมุมานะอดทนคุณจึงเป็นคนที่สร้างสรรค์ทุกอย่างได้ดีเป็นคนโรแมนติกนะครับคือสุอังคารกับศุกร์เนี่ยพอมันเจอกันมันโรแมนติกครับที่อย่างนี้ มันเป็นประคอคู่โรแมนติกแต่อย่างนี้ครับคืออังคารเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ใช้อารมณ์และทุกอย่างชีวิตนี้จะขึ้นอยู่กับอารมณ์อย่างเดียวเลยครับอารมณ์ดีก็สร้างสรรค์ดีๆอารมณ์เสีย ก็พังพินาศทุกอย่างเนี่ยคือข้อดีและข้อเสียของคน อังคารทั้งหมดเป็นแบบนี้เลยทั้งหมดหมายถึงว่าเป็นคนรุนแรงในภาวะอารมณ์ข้างในคือหมายถึงว่าการแสดงออกข้างนอกเป็นเรื่องปกติแต่พอเวลาโกรธเมื่อไหร่เป็นอีกคนหนึ่งเพราะผมคนหนึ่งนี่แหละที่ดาวเขาเรียกว่าเหมือนกับดาวตนุเศษน่ะเป็นดาวอังคารคือเป็นคนที่ข้างนอกดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร ดูเป็นคนพูดจาปกติอ่อนหวานแต่ตามจริงนะครับถ้าโกรธนะจะเป็นอีกร่างหนึ่งมันจะมีอีกร่างหนึ่งที่แฝงเข้าไปที่อยู่ข้างในนะครับมันจะเหมือนกับ ตอนที่ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่มองเห็น มดตัวเท่าช้างเหมือนกับว่าผมเป็นคนขี้กลัวเป็นคนที่ทำอะไรก็เกรงใจคนอื่น ไม่กล้าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าอะไรเลยแต่พอโกรธมันเป็นตรงกันข้ามผมจะมองเห็นช้างเนี่ยตัวเท่าหมดเลยคืออะไรที่มาปะทะ จัดให้เต็มเอาให้สุดนะครับคือแบบ คือเป็นคนที่แต่มีอย่างหนึ่งนะคือเหมือนกับว่าทำทุกอย่างเหมือนทำลายล้างนั่นแหละครับไม่ต่างกันเหมือนกับคนที่เกิดราศีเมษเกิดราศีพิจิกแล้วก็เกิดอังคารไม่ต่างกันแต่ผมจะเป็นคนที่คิดก่อนเสมอเหมือนกับว่าต่อให้โกรธนะก็จะคิดก่อน เพราะว่าผมมีดาวพุธเนี่ยเด่นในดวงชะตา ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคนที่ทำอะไรจะต้องคิดก่อนเพราะอังคารมันด้อยกว่าดาวพุธใครดาวอังคารเด่นกว่าดาวพุธเต็มตัวครับ ลงมือไปก่อน เรียบร้อยละค่อยกลับมานั่งเสียใจทีหลังคิดได้ทีหลังอันนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับคือบอกไว้ก่อนนะในดวงชะตามันบอกได้หมดเลยนิสัยเราเนี่ยใครพุธเด่นกว่าอังคารดีใครอังคารเด่นกว่าพุธแย่เพราะว่าคุณทำเร็วแต่คิดได้ช้าคือหมายถึงทำไปก่อน มันเดือดร้อนแล้วอะ พอมันคิดได้ไม่มีประโยชน์แล้วครับมันแก้อะไรไม่ได้แล้วเพราะดาวพุธก็ไม่ได้จะเข้มแข็งเลยทำให้คุณไม่สามารถกู้สถานการณ์กลับมาได้แต่ถ้าอังคารด้อยแต่ดาวพุธเด่นเนี่ยคิดก่อนพอถ้ามันผิดพลาดเรายังแก้สถานการณ์ได้อีกเพราะดาวพุธเนี่ย เป็นตัวเอาตัวรอดได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณอยากได้วิธีการรอดเนี่ยคุณต้องไปพึ่งราหู ถ้าอังคารเด่นราหูต้องเด่นด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะไม่มีเล่ห์ลูกชนคุณจะไม่มีทางออกไปจากวงตรงที่มันติดกับได้เลยนะครับดังนั้นถ้าดาวพุธไม่เด่นคุณต้องมีราหูที่เด่น ไม่ถ้าดาวราหูด้อยพุธด้อยอังคารเด่นเต็มตัวเลยครับ จบเฮพูดง่ายๆนะครับคือพูดง่ายๆว่าติดกับดักตัวเองนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะครับอันนี้สามารถประมวลผลได้ในพื้นดวงชะตาทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องไปดูก่อนว่าตัวเองเป็นใครตัวเองคือใครนะครับมีข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อนยังไงเราต้องทำความเข้าใจให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจในชีวิตที่เราจะเป็นไปเพราะมันเหมือนกับคือเราอะถูกลืมไงครับหมายถึงว่าชาติที่แล้วเราดำรงอันนี้อาจจะพูดในเรื่องไสยศาสตร์นิดนึงคือ ชาติที่แล้วมันเป็นไสยศาสตร์เพราะเราไม่สามารถมีเหตุมีผลอะไรที่ไปรองรับมันได้แต่หมายถึงว่าเรามีบุพกรรมต่างๆเนี่ยที่ก่อนมาเกิดเนี่ยมันมีกรรมมาดังนั้นเนี่ยกรรมในชาติที่แล้วเนี่ยเราก็จะโทษเป็นที่กรรมที่ชาติที่แล้วนี่แหละเพราะไอ้ชาติที่แล้วเนี่ยเราไปทำอะไรมาเราก็ไม่รู้เนี่ยมันลืมไปละนี่คือข้อเสียที่เอามันทั้งข้อดีและข้อเสียการไม่ได้รู้ ชาติที่แล้วก็ดีอย่างหนึ่งเพราะไม่งั้นคนชั่วมันก็จะชั่วต่อไปนะครับมันก็จะไม่มีวันได้ดีมันจะมีวันทำดีนี่คือการลืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่องที่เสียหมายถึงคนดีอ่ะก็จะ ไม่รู้เหตุผลน่ะว่าทำไมมันต้องมาเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องคือทำดีแต่ไม่ได้ดีทำคุณคนไม่ขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำไมอ่ะอะไรแบบเนี้ยมันมี question mark ใหญ่ๆบนหัวครับมันคิดไม่ออกเหมือนโลกแตกอ่ะแบบ มันทำไมอ่ะอะไรประมาณนี้มันทำไมมันมีแต่คำว่าทำไมทำไมเต็มหัวไปหมดนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นข้อเสียเนาะดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า เรา อยู่กับปัจจุบันแล้วกันอดีตมันก็คืออดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ละแต่ตามจริงอดีตก็มีประโยชน์นะครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เพราะอดีตคือบทเรียนคือครูครับครูและบทเรียนที่เราเคยเดินผิดพลาดเราเคยประสบความสำเร็จมา อะไรที่ประสบความสำเร็จเอาไปต่อยอดต่อในปัจจุบันอันนี้คือข้อดีของอดีตส่วนข้อดีของอดีตอีกอย่างหนึ่งคือการบทเรียนเราเคยลองแล้วมันผิดพลาดฉันผิดพลาดเรื่องนี้ฉันจะไม่มีวันผิดซ้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือการมุ่งมั่นการแก้ปัญหาการเข้าใจในบทเรียน มันมี ในทางโหราศาสตร์เนี่ยตามจริงมันมีอะไรมากกว่าการทายพยากรณ์การงานการเงินความรัก เยอะแยะมากมายครับแต่แค่เราอาจจะโฟกัสแค่3เรื่องนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่คำพยากรณ์แต่มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขตัวเองอย่างถาวรเพราะเราก็ยังทำตัวเหมือนเดิมๆปัญหานี้ก็จะวนซ้ำวนซากอยู่เหมือนเดิมอย่าลืมนะครับปัญหายังไม่ต่างอะไรกับฤดูกาลฤดูกาลก็ไม่ต่างอะไรกับ ชีวิตมนุษย์เราก็คือวนเวียนเป็นวัฏจักรเรียกว่าวัฏฏะนะครับชีวิตคนเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน สังสารวัฏนี้เป็น ร้อยชาติพันกัปนะครับก็ตามนั่นแหละครับมันก็วนอย่างนั้นน่ะไม่หยุดไม่สิ้นสักทีแล้วก็ไม่หลุดพ้นสักทีนะครับมันก็คือแบบนี้แต่มันไม่ใช่เนื้อหาสำคัญมันเนื้อหาสำคัญคือตอนเนี้ยฉันทุกข์ ฉันออกจากวงเวียนวงกรรมนี้ไม่ได้เนี่ยแหละคือสิ่งที่มันทุกข์ที่สุดเพราะว่าคือเราไม่ต้องไปนับถึงอดีตหรอกเอาปัจจุบันนี้แหละเอาภพนี้ชาตินี้นี่แหละที่มัน ยังทุกข์วนเวียนอยู่เลย มันไม่เคยแก้ได้มันไม่เคยจะดีขึ้นมาได้อันนี้แหละคือสิ่งที่เรา กังวลที่เราแบบจะต้องแก้มันที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกับมันแล้วก็ต้องแก้มันให้ได้ในจุดนี้และชาตินี้เพื่อที่จะได้ ปลดบ่วงพันธนาการตรงเนี้ยเพื่อให้ชาติหน้ามันจะได้ไม่ติดกับแบบนี้อีกเพราะว่าเราจะได้ระลึกได้คือจิตเราอาจจะบันทึกไว้ทุกอย่างเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกนะครับมันเป็นโลกใหญ่มากเพราะมันรวมอดีตในชาติที่แล้วมาทั้งหมดด้วยมันไม่ใช่แค่ชาตินี้ จิตสำนึกคือชาตินี้จิต เหนือสำนึกคือการปลดปล่อยคือการ คือว่าเหมือนกับเป็นเวอร์ชั่นที่เราขัดเกลาแล้วอ่ะนะครับมันจะเป็น3รูปแบบเขาเรียกว่าจิตสำนึกจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตเหนือสำนึกเนาะมันจะมี3แบบเนาะอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับแต่มันเรื่องไกลตัวมากซึ่งหลายคนจะไม่เข้าใจอะไรอาจารย์พูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรบางคนจะคิดอย่างนี้นะครับก็เอาเป็นว่าใครรู้ก็ดีก็แก้ไปมันก็จะทำให้คุณปลดบ่วงพันธนาการ ในความ ที่มันเป็นบทเรียนซ้ำซาก คำว่าบทเรียนหมายถึงการเวียนว่ายไม่ใช่การเวียนซ้ำซากนะครับกับเรื่องเก่าๆมันคือบทเรียนเพราะเราไม่เคยหลุดจากบ่วงนั้นได้เลยนะครับประมาณนั้น อ่ะต่อไปเรามาดูดวงแรกดาวศุกร์ย้ายในเดือนกันยายนเข้าสู่ราศีสิงห์16กันยายน68ดาวศุกร์ออกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ ว่ามันดีมากเลยนะเพราะว่ามันมาจากเจ้าเรือนของกระดุมพระกับเจ้าเรือนปัตตนิกระดุมพระปุตตะก็คือพูดว่าเอาเงินไปลงทุนปัตตนิคือมีหุ้นส่วนนะครับหรือบางทีอาจจะได้บุตรนะครับใครไม่พร้อมระวังนะจะมีบุตรได้มีแบบไม่คาดฝันด้วยแหละนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเล็งกับดาวราหูกับดาวเสาร์นะครับดาวราหูคือการพลิกผันอยู่ๆก็เกิดนะครับมันก็คือไม่ได้ control ไอ้ดาวเสาร์ก็ทุกข์ครับก็หมายถึงเกิดแล้วทุกข์หมายความว่า คือ เราเรียกว่ามารหัวคนนะครับประมาณนั้นน่ะคือลูกเรานั่นแหละแต่เราก็เรียกคือเขาเกิดมาผิดเวลาเราเลยไม่ตั้งใจไงไม่ได้จะให้เขาเกิดมาก็เลยเรียกว่ามารหัวคนอะไรแบบเนี้ยแต่ตามจริงเนี่ยผมไม่ได้จะบูลลี่นะครับแต่ว่าเป็นการเล่าให้ถึงให้เห็นว่าถ้าไม่อยากเกิดแบบเนี้ยมันอาจจะฟังรุนแรงมันอาจจะดูจี๊ดใจแต่ผมหรือแทงใจดำแต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งเนี้ยให้คุณเนี่ยรู้จักเจ็บนั่นแหละดีแล้วมันจะได้ไม่ทำนะครับเพราะว่าถ้าเปิดไม่รู้สึกเราพูดเบาๆพูดง่ายๆพูดธรรมดาพูดน้ำเสียงปกติคุณก็จะเฉยพอเฉยมันเกิดเรื่องมันก็ทุกข์ครับถูกปะดังนั้นเราจี๊ดใจดำเนี่ยมันดีละนะครับให้มันรู้สึกเนี่ยดีละให้ยาแรงไปเลยมันจะได้รู้สึกว่าฉันอย่าทำนะบังคับตัวเองว่าอย่าทำนะมันจะเกิดนะมันจะต้องระวังนะป้องกันดีๆเนาะ ทีนี้ ปัตตนิปุตตะกับ กรุมพปุตตะเนี่ยเหมือนจะทำได้เหมือนจะดี แต่มันไม่ดีครับเพราะมันเล็งกลาภะดูเหมือนจะดีเหมือนกันนะถ้าไม่มีดาวสองดวงเนี้ยมันจะดีมากๆเลยแต่ว่ามันมีปัจจัยคือศุกร์กับเสาร์เล็งกลา ก็ต้องครับศุกร์กับเสาร์ราหูกับศุกร์เนี่ยเมื่อเล็งกันแบบเนี้ยมันจะเป็นเกณฑ์ร้ายทั้งหมดเลยครับเพราะว่าศุกร์กับราหูเขาโจราระวังภัยจะมีคนมาหลอกครับหลอกให้ลงทุนสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสาร์กับศุกร์เล็งกันผิดหวังก็แปลว่า โดนหลอกไม่พอไม่สมหวังอีกต่างหากก็แปลว่ามันไม่ได้อะไรเลยจริงๆสุดท้ายก็ตำพริกละลายแม่น้ำก็คือพูดง่ายๆว่า อย่าให้ใครยืมเงินอย่ายืมเงินใครอย่าไปลงทุนอย่าไปเล่นหวยเลยเบอร์อย่าไป หวังอะไรสบายๆง่ายๆโชคลาภมาแบบเสี่ยงๆไม่มีครับ หมายถึงช่วงนี้นะช่วงดาวศุกร์ย้ายเข้ามา16กันยายนถึง15ตุลาคมนะครับ ไม่มีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภลอยนะครับบอกไว้เลยนะเพราะว่าคุณเล่นไปถูกครับถูกกินเนาะโอเคเพราะว่า ศุกร์เสาร์เสี้ยนศัตรูหนามทิ่มตำใจถามหน่อยเหอะเล่นแล้วได้หนามทิ่มตำใจมันแปลว่าดีแล้วครับแปลว่าถูกแล้วครับแล้วศุกร์กับราหูเนี่ยไม่ถูกกันด้วยคืออย่างนี้บางคนเนี่ยมีดาวอังคารกับดาวพุธอยู่ อังคารเนี่ยถ้าอยู่มันเจอกับราหูมันดีเพราะมันเป็นดาวคู่ธาตุลมแต่อย่าลืมนะ กุมกระเลงเนี่ยแต่ว่ามันผิดกับดาวเสาร์อังคารกับเสาร์มันแปลว่าคู่ขัดแย้งส่วนถ้าเป็นดาวพุธพุธถูกกับเสาร์เพราะเป็นวางคู่โครงการแต่มันผิดกับราหูเพราะเป็นคู่คดีความเห็นไหมครับดังนั้นดาวสองดวงนี้เวลาเจอกันเนี่ยไม่มีดาวคู่ไหนที่ดีเลยครับหมายความว่าอย่ามีดาวคู่อื่นมา สอดแทรกอยู่ในสถานการณ์นี้เด็ดขาดไม่งั้นถือว่าร้ายหมดเลยเหมือนดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาเนี่ยเป็นตัวขัดแย้งของดาว จริงถ้าดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ไม่มีเสาราหูดีมากถ้าไม่มีดาวศุกร์อยู่ตรงนี้มีเสาราหูตรงนี้ดีมากดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นจังหวะที่จังหวะนรกอะครับพูดง่ายๆมันคือจังหวะนรกเพราะว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันจะต้องเกิดแบบนี้เพราะถ้ามันเกิดแบบนี้แปลว่ามันไม่สมหวังมันไม่ได้อะไรสิ่งที่เสี่ยงไปสิ่งที่ลงทุนไป สิ่งที่เริ่มต้น พังพินาศหมดเลยนะครับไม่ได้ดีเลยเพราะอย่าลืมว่าศุกร์ แค่ศุกร์กับเสาร์ก็ลายมากๆอยู่แล้วยังมีศุกร์กับราหูอีกอ่ะ เพราะราหูมันเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยแย่เลยคือราหูเป็นเกษตรในเรือนลาภมันดีตรงที่ว่ามันโลภ มันอยากได้มันต้องเอาให้ได้แต่คือมันดีนะแต่ไม่ใช่จังหวะนี้เอาพูดตรงๆพูดง่ายๆมันไม่ใช่จังหวะนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งอยู่แต่ต้องรอดาวศุกร์ออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะดี ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ลงทุนเริ่มต้นเสี่ยง no นะครับ1เดือนที่ดาวศุกร์เข้ามาคือ16กันยาถึง15ตุลาโอเคเราให้ดาวศุกร์ตกอริอย่างน้อยอ่ะเป็นหนี้แต่ถ้าหนี้หมุนเวียนหนี้ที่ดีมันก็ดีได้ดีกว่าตอนนี้ นะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่ามีปัจจัยเสาราหูมาละมันไม่ดีอ่ะ นะครับ โอเคต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่2เข้าสู่ราศีกัน17กันยายน68ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนิดคือกำลังจะอ่อนจะคือเหมือนกับจะอ่อนกำลังสุดๆละในราศีตุลเป็นนิดแต่อันนี้คือกำลังดังนั้นจึงหมายถึงอ่อนมากละดาวอาทิตย์เนี้ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะและปุตตะยังอริอีกต่างหาก พออาทิตย์เลื่อนลงมานะยิ่งร้ายใหญ่คือพูดง่ายว่ายิ่งไปใหญ่เลยครับเพราะว่าปุตตะอริก็คือ การที่ทำโดนหลอกโดนโกงและแถมยังเป็นหนี้ด้วย คือหลอกให้เป็นหนี้อะครับเข้าใจปะคือหมายถึงว่าสูบเลือดสูบเนื้อสูบไปทั้งหมดไม่พออยากให้เราไปเป็นหนี้ต่ออีกคือเหมือนกับ มันช่วยได้ใจจริงๆนะนั่นแหละพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่า มันทรมานไม่พอการถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทรัพย์ไม่พอมันยังไม่พอมันยังต้องให้เราไปเป็นหนี้อีกอ่ะคุณคิดดูสิ มันร้ายขนาดไหนนะครับมันร้ายกาจมากๆดังนั้นเนี่ยระวังมากๆน่ากลัวมากๆการเป็นหนี้ไม่ได้น่ากลัวครับแต่การเป็นหนี้ที่โดนหลอกให้เป็นนะครับมันน่ากลัวยิ่งกว่านะ เพราะเขาสูบเลือดสูบเนื้อของเราไปหมดเลยมันไม่เหลืออะไรที่เราได้มาหนี้คือเรามีเงินเราเสียให้เขาไม่พอแล้วไม่ได้อะไรคืนมาไม่พอมันยังหมายถึงให้เราไปเป็นหนี้แล้วเป็นหนี้เอาไปใช้เขาอีกต่างหากคุณคิดดูดิ มันร้ายขนาดไหนมันแย่ขนาดไหนอะนะครับมันเขาเรียกว่าร้าย2ต่อ อันนี้ร้าย3ต่อได้เลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังดีๆนะครับกับการที่เสี่ยงการที่จะทำอะไรใหม่ๆการที่จะลงทุนการที่จะเล่นหวยในเบอร์มันไม่เหมาะเลยครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะนำไปซึ่งการเงินที่มีปัญหาอย่างใหญ่หลวงเพราะมีการพลิกผันเรื่องของการเงินอยู่แล้วเห็นหรือยังครับ ต่อไปดาวอาทิตย์ไปแล้วเนาะ อาทิตย์ไม่เล็งยังดีหน่อย ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้าย ย้ายเข้าสู่ราศีตุล28 กันยายน 68 ดาวพุธย้ายจากราศี กันเข้าสู่ราศีตุลไปเจอดาวอังคารอีกละ เล็งลัคนาเอาไลน์นะครับระวังอันนี้ก็ร้ายอีกละคือปกติอ่ะมันจะมีราศีหลายๆราศีผมพยากรณ์มาร้ายแทบทุกราศีนะครับปลายเดือนเนี่ยไอ้ต้นเดือนยังไม่เท่าไหร่นะ ต้นเดือนถึงกลางเดือนไม่เท่าไหร่ไอ้กลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยร้ายกันหมดเลย พุธกับอังคารเนี่ยพอเจอกันคือคู่วิวาททะเลาะกันกับอะไรคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุน ศัตรูมาละนะครับเกิดละดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะมรณะปัตตนิด้วยก็หมายถึงเสียหายกับไอ้คู่นี้แหละแล้วเราก็ไปอ่อนกำลังในเดือนเขาเต็มตัวครับโดนเล่นงานจัดเต็มครับ คือเจ้ากรรมนายเวรมาละนะครับระวังดีๆคือระวังเรื่องความสัมพันธ์ระวังเรื่องของการที่จะโดนหลอกโดนโกงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ